นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน 737 แม็ก อย่างไรก็ตาม นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน 737 แม็ก อย่างไรก็ตาม
จะมีอาการต่างต่าง คือ มึนงง ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และเป็นตะคริวที่กล้ามเนื้อ จะมีอาการต่างต่าง คือ มึนงง ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และเป็นตะคริวที่กล้ามเนื้อ
นี่เสียงใต้ครับ ต่อมานะครับก็เป็นเสียงอีสานนะครับ อันนี้ก็จะมี 16 เสียงนะครับ อันนี้ตัวอย่าง
อย่าทำให้ประชาชนรู้สึกคลางแคลงใจเลย ว่าที่อุตส่าห์กัดฟันทำงานเสียภาษีและประกันสังคมตลอดมานั้น ได้อะไร อย่าทำให้ประชาชนรู้สึกคลางแคลงใจเลย ว่าที่อุตส่าห์กัดฟันทำงานเสียภาษีและประกันสังคมตลอดมานั้น ได้อะไร
เมื่อการทดลองได้ผล จึงเริ่มฉีดกับคนในยุคแรกนั้น ใช้รักษาอาการตาเขตาเหล่ หนังตากระตุก เมื่อการทดลองได้ผล จึงเริ่มฉีดกับคนในยุคแรกนั้น ใช้รักษาอาการตาเข ตาเหล่ หนังตากระตุก
สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเสียงภาคเหนือ 20 เสียงนะครับ
ชนิดแรกคือเคตามีน อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันกับมอร์ฟีนและเฮโรอีน ซึ่งมีฤทธิ์ต่อจิตประสาท ชนิดแรกคือเคตามีน อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันกับมอร์ฟีนและเฮโรอีน ซึ่งมีฤทธิ์ต่อจิตประสาท
อันที่จริงแล้วก็เคยเกิดขึ้นอยู่เนือง ๆ ตั้งแต่ปี 2557 โดยกรณีแรกเป็นของบริษัทเซี่ยงไฮ้ อันที่จริงแล้วก็เคยเกิดขึ้นอยู่เนือง ๆ ตั้งแต่ปี 2557 โดยกรณีแรกเป็นของบริษัทเซี่ยงไฮ้